เวลา ยี่สิบนาฬิกา ที่นี่สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยต่อไปเสนอข่าวซึ่งมีหัวข้อข่าวดังนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดีณโรงพยาบาลอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานี หลายหน่วยงานจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ศศิการทองจันทร์นักกีฬาเทควันโดหญิงไทยจะลงชิงชัยรอบแปดคนสุดท้ายคืนนี้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกปารีสเกมส์ต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าว ข้อความพระราชสารอำนวยพรในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ด้วยวันที่ เก้า สิงหาคม สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ส่งข้อความพระราชสารอำนวยพรไปยังประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐสิงคโปร์ ในโอกาสวันชาติของสาธารณรัฐสิงคโปร์ข้าพเจ้าขอแสดงความยินดีด้วยใจจริงและขออำนวยพรให้ท่านประธานาธิบดีมีพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงประสบแต่ความสุขสวัสดีทั้งขอให้ประเทศและประชาชนชาวสิงคโปร์ประสบความสำเร็จและมีความเจริญรุ่งเรืองสืบไป ในโอกาสที่สิงคโปร์ได้มีการเปลี่ยนผ่านการบริหารประเทศไปสู่ผู้นำรุ่นใหม่ประเทศไทยยินดีที่จะย้ำถึงความสำคัญของสายสัมพันธ์ที่มีต่อกันและความร่วมมือที่ใกล้ชิดระหว่างประเทศของเราทั้งสอง สิงคโปร์ถือเป็นประเทศแบบอย่างที่แท้จริงของความสำเร็จในการสร้างชาติด้วยความอุตสาหะความรู้และภูมิปัญญา ตลอดเวลาหกทศวรรษแห่งความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างกันไทยและสิงคโปร์มีความร่วมมือในหลายๆด้านนับตั้งแต่ด้านเศรษฐกิจสังคมวัฒนธรรมและการเมืองภายใต้กรอบอาเซียนรวมทั้งความร่วมมือในระดับภูมิภาคและระดับพหุภาคีอื่นๆข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่าเราจะยังร่วมมือกันต่อไปอย่างใกล้ชิดเพื่อสร้างเสริมความเป็นหุ้นส่วนระหว่างกันให้เจริญรุดหน้ายิ่งขึ้นเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนทั้งสองฝ่ายในภายภาคหน้า พระปรมาภิไธยมหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ข่าวในพระราชสำนักพระบรมมหาราชวังวันศุกร์ที่ เก้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้เวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบแปดนาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรมหาวชิราลงกรณวรราชภักดีสิริกิติจาการิณีพีรยพัฒน์รัฐสีมาคุณากรปิยชาติสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินโดยรถยนต์พระที่นั่งจากวังสระปทุมไปยังกองพลทหารม้าที่สองรักษาพระองค์เขตพญาไทเพื่อประทับเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปทรงเปิดอาคารเจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรและอาคารมูลนิธิสิริวัฒนภักดีณโรงพยาบาลอุทัยธานีอำเภอเมืองอุทัยธานีจังหวัดอุทัยธานี จบข่าวในพระราชสำนัก
หลายหน่วยงานจัด